สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับผมศาสตราจารย์ดร.ศึกษาเทพอารี พี่น้องครับเราอยู่ใน Question and Answers ของ Catechism ซึ่งเราเรียกว่าเป็นปุจฉาวิสัชนาครับหลักข้อเชื่อเวสต์มินสเตอร์ คำถามข้อที่19ครับความทุกข์ยากลำบากเกิดจากความบาปที่มนุษย์เป็นอยู่นั้น มีอะไรบ้าง พี่น้องครับผมได้กล่าวไปแล้วเมื่อครั้งที่แล้วนะครับมีอยู่5ประการด้วยกัน 1. การสูญเสียความสัมพันธ์กับพระเจ้า 2. เราอยู่ภายใต้การสาปแช่ง พระพิโรธพระอาชญาของพระเจ้า 3. เราประสบกับความทุกข์ยากลำบากในการดำรงชีวิตซึ่งวันนี้เราจะพูดถึงเรื่องนี้นะครับ และ 4. เราต้องตายฝ่ายร่างกายและประการที่ 5 เราต้องตายฝ่ายจิตวิญญาณและร่างกายด้วยก็คือเราต้องรับความทุกข์ทรมานในบึงไฟนรกตลอดชั่วนิจนิรันดร์ พี่น้องครับในวันนี้ ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหานะครับให้เรามานมัสการพระเจ้าก่อนนะครับ จิตใจของเรานั้นจำเป็นต้องรับการดลใจการเสริมเรี่ยวแรงและการเล้าลมจากพระวิญญาณบริสุทธิ์องค์พระวิญญาณของพระเจ้าเท่านั้น ซึ่งในเพลงชีวิตคริสเตียนบทที่36ครับ เราจะสรรเสริญพระเจ้าด้วยกันครับองค์พระวิญญาณพระเจ้าเท่านั้น
องค์พระวิญญาณพระเจ้าเท่านั้นทรงช่วยบันดาลใจข้า ฤทธิ์เดชทำให้บริสุทธารักษาสะอาดแม่นมัน ขอพระวิญญาณแห่งความรักโปรดสถิตภายในใจ ทรงชำระดวงจิตที่เฝ้าคอย ทรงเจิมด้วยฤทธาวันนี้ องค์พระวิญญาณพระเจ้าเท่านั้นทรงให้ความรักหลั่งไหล ฤทธิ์ของพระองค์ที่อยู่ภายในก็ให้ไฟลุกในใจ ขอพระวิญญาณแห่งความรักโปรดสถิตภายในใจ ทรงชำระดวงจิตที่เฝ้าคอย ทรงเจิมด้วยฤทธาวันนี้ องค์พระวิญญาณสามารถนำมาให้ของประทาน แก่ข้า เสียงตรัสพระองค์ปลอบโยนชื่นใจให้ความกังวลหายไป ขอพระวิญญาณแห่งความรักโปรดสถิตภายในใจ ทรงชำระดวงจิตที่เฝ้าคอย ทรงเจิมด้วยฤทธาวันนี้ องค์พระวิญญาณขอได้ประทานพระคุณให้ข้าทุกวัน ข้าเชื่อคอยอยู่ทรงโปรดลงมาชำระใจข้าเร็วพลัน ขอพระวิญญาณแห่งความรักโปรดสถิตภายในใจ ทรงชำระดวงจิตที่เฝ้าคอย ทรงเจิมด้วยฤทธาวันนี้
ทรงเจิมด้วยฤทธาวันนี้ ขอพระเจ้าชำระดวงจิตของเรานะครับและเจิมด้วยฤทธิเดชของพระในวันนี้และตลอดไป พี่น้องครับเราจะเข้ามาถึง เรื่องที่3นะครับ เมื่อความ บาปเข้ามาในโลกนี้มนุษย์เรานั้นได้รับผลพวงแห่งความบาปคือความตายครับความตายได้เข้าครอบงำสรรพสิ่งในโลกนี้ ความตายเข้าครอบงำมนุษย์ทุกคนครับ และมนุษย์ทุกคนถูกกำหนดว่าเราจะต้องตาย ในพระธรรมฮีบรูบทที่9ข้อ27ผมอยากจะอัญเชิญมาอยู่ท่ามกลางเราในเช้าวันนี้นะครับ มีข้อกำหนดสำหรับมนุษย์ไว้แล้วว่า จะต้องตายหนหนึ่ง และหลังจากนั้นจะมีการพิพากษา โปรดฟังอีกครั้งครับ มีข้อกำหนดไว้แล้วว่า มนุษย์จะต้องตายหนหนึ่ง และหลังจากนั้นก็จะมีการพิพากษา ความตายนั้น ถูกกำหนดไว้ล่วงหน้าถ้ามนุษย์ทำบาป เมื่อพระเจ้าได้ทรงตรัสกับอาดัมเอวาครับเมื่อไหร่ที่เจ้าคืนกิน เจ้าจะต้องตาย มนุษย์นั้นต่อสู้กับศัตรูตัวฉกาจเป็นศัตรูตัวเอเลยครับ ที่ไม่เคยเอาชนะได้ ทุกยุคทุกสมัย นั่นก็คือความตาย แต่ความจริง จากพระคัมภีร์ ความจริงที่เป็นสง่าราศี ของความเชื่อคริสเตียน ที่พระเจ้าสัญญาไว้นั้น คือ การมีชัยชนะเหนือความตายครับ พี่น้องครับนี่คือเรื่องที่สำคัญที่สุด ถามว่าสำคัญยังไง นี่คือความรอดครับ การที่เราเอง จะมีวันหนึ่งเราจะชนะความตายนั่นคือการเป็นขึ้นจากความตายครับ แม้ว่าในปัจจุบันความตายยังเป็นศัตรูตัวเอกของมนุษย์ แต่ว่าในที่สุดจะเป็นศัตรูที่จะต้องถูกทำลายลงครับ พระคัมภีร์ได้ให้เราเห็นอีกในพระธรรม1โครินธ์บทที่15พระธรรม1โครินธ์บทที่15ข้อ26โปรดฟังพระเจ้าของพระเจ้าครับ ศัตรูตัวสุดท้ายที่จะทรงทำลายนั้น ก็คือความตาย โปรดฟังอีกครั้งครับศัตรูตัวสุดท้าย ที่จะทรงทำลายนั้นก็คือความตาย เมื่อพูดมาถึงตรงนี้พี่น้องครับผมอยากจะแบ่งปันอยากจะหนุนใจพี่น้องครับ ว่าคริสเตียนเรานั้นถามว่ากลัวความตายไหม แน่นอนครับโดยทฤษฎีตามหลักพระคัมภีร์เราจะต้องไม่กลัวความตาย แต่เรายังหวาดหวั่น เรามีความพรั่นพรึง เพราะว่าการที่จะเดินเข้าสู่ความตายนั้น สำหรับหลายๆคนมันยากมาก มันยุ่งยากจริงๆครับ มันเกิดความทุกข์ยากมหาศาล มันเป็นความเจ็บปวดแสนสาหัส มันเป็นอะไรที่หลายๆคนอยากจะหลีกเลี่ยงครับ แต่ผมอยากจะหนุนใจนะครับว่า แม้ว่าผมเองนั้น ยังไม่ได้ผ่านความตายไปนะครับแต่พวกเราต้องหนุนจิตชูใจซึ่งกันและกัน เพื่อที่จะเป็นพลังที่เข้มแข็งให้แก่กันและกัน เพื่อที่จะเอาใจช่วยเอาใจใส่ดูแลกันและกัน ถึงความรู้สึก พี่น้องครับ มีเพื่อน มีพี่น้องที่ส่งไลน์ มาให้ผมนะครับ ไลน์นี้ได้พูดถึงเรื่องของงานวิจัยที่ยาวนานที่สุดในโลกชิ้นหนึ่ง ก็คือบรรดาแพทย์ที่จบจากจอห์นฮอปกินส์ University นะครับซึ่งเป็นมหาลัยแพทย์ที่โด่งดังมาก จำนวน 1,300 กว่าคน พวกนี้เป็นหมอที่จบมาตั้งแต่ปี 1946 นะครับก็คือช่วงหลังสงคราม จนถึง 1964 คำถามที่ส่งไปให้แพทย์เหล่านี้เปลี่ยนไปเรื่อยๆทุกปี เป็นคำถามที่เกี่ยวข้องกับปัจจัยเสี่ยงต่อโรคเรื้อรังต่างๆแต่พอผ่านไปได้50ปี คุณหมอเหล่านี้ก็ปาเข้าไปอายุ 70-80 แล้วครับ คำถามก็เปลี่ยนรูปแบบไปครับครั้งนี้ คำถามเปลี่ยนไปเป็นอย่างนี้ครับ ว่าในฐานะแพทย์ในฐานะคุณหมอ คุณหมอได้วางแผนอย่างไรเมื่อถึงวาระสุดท้ายของตัวเอง อันนี้คือตัวอย่างที่ผมอยากจะยกขึ้นมานะครับเพื่อที่จะ หนุนจิตชูใจพี่น้อง ว่าแท้จริงแล้ว หมอก็กลัวครับ ทุกๆคนกลัวหมดครับ และหวาดหวั่นพรั่นพรึง ทั้งที่เรารู้ว่า เราไม่ต้องกลัว แต่พี่น้องลองฟังต่อไปนะครับ หมอที่อายุ 70-80 ที่มีประมาณ 1,300 กว่าคนนี่นะครับ เขาวางแผนชีวิตของตัวเองเมื่อถึงวาระสุดท้ายก็คือก่อนจะตาย เขาตั้งสถานการณ์เหตุการณ์สมมุติครับว่าถ้าเกิดเจ็บป่วย ด้วยโรคเรื้อรังที่รักษาไม่หาย และสมองเสียหายนะครับเช่นเกิดสโตรก หัวใจวายนะครับแล้วปั๊มขึ้นมาอะไรต่างๆเนี่ยครับคือมันรักษาไม่ได้ นะครับเป็นมะเร็ง ป่วยเป็นโรค บางสิ่งบางอย่างที่แปลกๆและจะต้องตายแน่นอน สมองก็ไม่รับรู้ครับ จำคนนู้นคนนี้ไม่ได้เป็นอัลไซเมอร์อย่างเงี้ยนะครับ สมองเสื่อมอย่างเงี้ยนะครับ สื่อสารกับคนอื่นไม่รู้เรื่อง พี่น้องครับ ลักษณะแบบเนี้ยถ้าเกิดขึ้นกับคุณหมอคุณหมอจะทำยังไง เขาก็อยากจะดูนะครับว่าคุณหมอพันกว่าคนเนี่ยครับตอบว่ายังไง พี่น้องครับเรามาดูว่าคุณหมอเขาตอบกันยังไงนะครับ เขาตอบว่า ถ้าแบบไม่ตายเลี้ยงไม่โตเนี่ยนะครับ และจะต้องนอนซมอยู่บนเตียงเนี่ยนะครับ สามารถมีชีวิตอยู่ได้อีกนานเลย ประมาณ 90% ครับไม่ต้องการให้ปั๊มหัวใจ ถ้าถึงวาระสุดท้ายนะครับไม่เอา 80% ครับไม่ต้องใส่เครื่องช่วยหายใจครับ เครื่องช่วยหายใจเราจะเห็นอยู่ในห้อง ICU นะครับอยู่ในห้องฉุกเฉินเนี่ย ก็คือเป็นเหมือนท่อครับ ให้คนไข้คาบไว้นะครับแต่ท่อนั้นเนี่ยมัน หย่อนลงไปในปอดนะครับ เขาใส่เสียบเข้าไปอยู่ในปอด 80% ครับไม่ต้องการให้สายให้อาหาร 80% ไม่ต้องการการฟอกไต 80% ไม่ต้องการการผ่าตัด 80% ไม่ต้องการการตรวจอื่นๆที่ต้องเจ็บตัวมาก ก็เรียก invasive test ครับ 80% ไม่ต้องให้เลือด 60% ไม่ต้องให้น้ำเกลือ ไม่ต้องให้สารน้ำ และ 60% ไม่ต้องให้ยาฆ่าเชื้อ ก็คือพูดง่ายๆว่า สิ่งเดียวครับที่หมอต้องการก็คือยาแก้ปวด ยาแก้ปวดเพื่อจากไปอย่างสงบ มีสูงถึง 80% พี่น้องลองคิดถึงตัวเองดูนะครับ ว่าเราจะทำตามหมอพวกนี้หรือเปล่า ที่จะบอกกับคนที่รักษาเราว่าไม่ต้องปั๊มหัวใจนะ ถ้าฉันหัวใจหยุดเต้น ไม่ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจนะถ้าฉันหายใจเองไม่ได้ ไม่ต้องให้สายให้อาหารนะถ้าฉันกลืนหรือฉันกินไม่ได้ ไม่ต้องฟอกไตนะ ถ้าไตฉันเนี่ยมันไม่ดีมันตาย จวนเจียนจะสิ้นชีวิตแล้ว ไม่ต้องผ่าตัดนะถ้าเป็นมะเร็ง ที่รักษาไม่หาย ไม่ต้องตรวจอื่นๆที่ต้องเจ็บตัวนะ ไม่ต้องสอดท่อ ไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้น และแม้กระทั่ง เลือดก็ไม่เอา ไม่ต้องมาให้ใครเอาเลือดมาให้นะ พี่น้องครับสิ่งต่างเหล่านี้ พี่น้องคิดยังไงครับ พี่น้องเคยคิดล่วงหน้าไหมครับ ในต่างประเทศนะครับเขาจะมีเขียน living will ก็คือพินัยกรรมของชีวิตนะครับ ที่เขาจะเรียกร้องหรือขอสิทธิ์ ส่วนตัว ขอสิทธิของชีวิตของตัวเองครับ ที่จะไม่ต้องปั๊มหัวใจถ้าเวลาหัวใจหยุดเต้น ไม่ต้องใส่เครื่องช่วยหายใจครับ ไม่ต้องทำ CPR ครับ ไม่ต้องผ่าตัดไม่ต้องฟอกไตไม่ต้องให้สายอาหารไม่ต้องใส่เครื่องช่วยหายใจ ไม่ต้องตรวจอื่นๆที่ต้องเจ็บตัวครับสิ่งเหล่านี้ครับเป็นสิ่งที่ พวกเราทุกคน อาจจะต้องร้องขอ ถามว่าเพราะอะไรครับ เพราะว่าคนเราไม่อยากทุกข์ทรมานเจ็บปวด ตอนใกล้จะตาย หลายๆคนบอกว่าไม่กลัวความตายแต่กลัวว่าจะตายยังไงเท่านั้นเอง เราต้องการยาแก้ปวดเพื่อจะจากไปอย่างสงบเพราะยาแก้ปวดนั้นจะทำให้เราสลึมสลือ เราไม่รู้ตัวและในที่สุดหัวใจก็หยุดเต้นและไม่ต้องปั๊ม พี่น้องครับนั่นแหละครับคือลักษณะของ การที่เราจะไม่อยากที่จะรับความเจ็บปวด คนเรานั้นหวาดระแวงหวาดผวากับความเจ็บปวดหรืออะไรก็ตามก่อนจะตาย และการตายนั้นคือการลาจากครับ การตายนั้นนำมาซึ่งความสูญเสียนำมาซึ่งความเศร้าโศก นำมาซึ่งความคิดถึง นำมาซึ่งความ อาลัยอาวรณ์ พระวจนะของพระเจ้าพระคัมภีร์ได้กล่าวไว้ในพระธรรมยอห์นบทที่11นะครับซึ่งเป็นเรื่องราวของลาซารัส พระธรรมยอห์นบทที่11ข้อ33ถึง35ครับ โปรดฟังพระวจนะของพระเจ้า ฉะนั้นเมื่อพระเยซูทอดพระเนตรเห็นเธอร้องไห้ และพวกยิวที่มากับเธอร้องไห้ด้วย พระองค์ก็ทรงคร่ำครวญร้อนพระทัยและทรงเป็นทุกข์ และตรัสถามว่า พวกเจ้าเอาศพเขาไว้ที่ไหน เขาทูลพระองค์ว่า พระองค์เจ้าข้า เชิญเสด็จมาดูเถิด พระเยซูทรงพระกันแสง พี่น้องครับพระเยซูได้เห็น มารีมาธาร้องไห้ คนยิวที่เป็นญาติพี่น้องกับลาซารัสที่ตายไปก็ร้องไห้ พระเยซูก็คร่ำครวญร้อนใจครับพระคัมภีร์บันทึกว่าพระองค์คร่ำครวญร้อนใจและทรงเป็นทุกข์ และพระเยซูทรงกันแสง เพียงครับนี่คือสิ่งที่พวกเราจะต้องเจอ ถามว่าเพราะอะไร เพราะอะไรเป็นเรื่องธรรมดาที่เราต้องเจอ เพราะอะไรครับเพราะนั่นคือความทุกข์ยากลำบากที่เกิดจากความบาป ทำให้เราต้องตาย ค่าจ้างของความบาปคือความตายครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นความบาปเป็นสิ่งที่เราจะต้องขยะแขยง เราจะต้องกลัวที่จะทำบาปนะครับ การที่เราจะไม่ทำบาป เราต้องบังคับใจของเรา เราต้องมีวินัย เราจะต้องบังคับตน ซึ่งเป็นผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์ คือ self control การบังคับตน การจัดการกับความบาปอย่างที่ผมได้เคยเรียนไว้แล้วนะครับ ก็คือเราจะต้องถ่อมใจลงพิจารณาตัวเอง แล้วก็ยอมรับว่าตัวเองนั้นเป็นคนบาป สำนึกผิดกลับใจใหม่ครับ ทูลขอการอภัยโทษจากองค์พระเยซูคริสต์ แล้วขอพลังที่มาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่เราจะมีกำลังที่จะไม่ทำบาปอีกต่อไป พี่น้องครับโปรดอย่าลืมครับว่าเราเองนั้นไม่สามารถต่อสู้กับความบาปได้ด้วยตัวเองครับ เราจะต้องพึ่งในพระวิญญาณบริสุทธิ์ฤทธิเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์จะทำให้เรามีชีวิตที่บริสุทธิ์ครับ พระวจนะของพระเจ้าจะชำระให้เราให้บริสุทธิ์ เพราะว่าพระวจนะของพระองค์นั้นเป็นความจริง พระเยซูทรงเป็นทุกข์นะครับในความตายของมนุษย์ที่ยังไม่ได้ถูกปราบ ความตายของลาซารัสนะครับ พระเยซูก็เป็นทุกข์ ความตายของญาติพี่น้องของเรา พระเยซูก็เป็นทุกข์ หรือแม้แต่ความตายที่เกิดขึ้นกับเราเองในอนาคตนั้น พระเยซูก็เป็นทุกข์ครับ แต่พี่น้อง พระเยซูทรงมีชัยชนะเหนือความตาย ฮาเลลูยา ขอบคุณพระเจ้าครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่ามีวันหนึ่ง แม้ว่าเราจะตายไปแล้วนะครับ เราก็จะเป็นขึ้นอีก เราจะเป็นขึ้นจากความตายครับ ฉะนั้นพี่น้องครับมาถึงบทสรุปในเช้าวันนี้ เราไม่ควรจะถือว่าความตายเป็นเรื่องเล่นๆ ฉันใดฉันนั้นครับ ก็เราก็ไม่ควรที่จะถือว่าความบาปนั้นเป็นเรื่องเล่นๆ เพราะว่าความบาปนั้นมีผลทำให้พระเยซูต้องตายบนไม้กางเขนครับ ความบาปของพวกเรา ความบาปของคุณและผม มีผลทำให้พระเยซูต้องตายบนไม้กางเขน พี่น้องครับ ฉะนั้นเราต้องไม่ถือว่าความตายเป็นเรื่องเล่นๆ และไม่ถือว่าความบาปเป็นเรื่องเล่นๆ เป็นเรื่องธรรมชาติธรรมดา อย่างนี้ไม่ได้นะครับ ความตายเป็นผลจากความบาป และเป็นความทุกข์ยากลำบากของมนุษย์ครับ ขอพระเจ้าช่วยเหลือพี่น้อง ช่วยเหลือผมในการที่จะไม่ทำบาป ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้าสรรเสริญขอบพระคุณพระองค์ที่พระวจนะของพระองค์ในวันนี้ได้ทำให้พวกข้าพระองค์ทั้งหลายรู้ถึงผลพวงของความบาปนั่นคือความตายที่เกิดขึ้นกับพวกเราพวกข้าพระองค์หลายทุกคน ข้าแต่พระเจ้าขอทรงโปรดเมตตาเราขอบคุณพระองค์สำหรับพระเยซูคริสต์ผู้ได้ทรงสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนเนื่องด้วยความบาปของพวกข้าพระองค์ทุกคน ขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ได้ทรงมีพระเมตตาความรักต่อเรา ขอบคุณพระองค์พวกข้าพระองค์ทั้งหลายขอพระองค์ได้ทรงโปรดเมตตาประทานกำลังฤทธิเดชฝ่ายวิญญาณอย่างมากมายให้กับข้าพระองค์หลายในการที่จะเอาชนะความบาป ในการที่พวกข้าพงหลายนั้นจะสำนึกในพระคุณของพระเจ้า ที่จะมีชีวิตที่บริสุทธิ์ถวายแด่พระองค์เป็นเครื่องบูชานมัสการพระองค์ ขอขอบพระคุณพระองค์ ข้าพงหลายขอมอบชีวิตจิตวิญญาณของข้าพงหลายไว้อยู่ในพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระองค์อยู่ในการทรงนำของพระองค์ตลอดไป กราบทูลในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน